ฮัลโหล ฮัลโหล เอาละ อันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะ อันนี้ก็จะมี solution หนึ่งอัน มีโปรเจกต์หนึ่งอัน โปรเจกต์ก็คือเป็นเว็บไซต์ ในโปรในตัวนี้ก็จะมีอยู่สองเพจ default กับ login page แล้วก็อ่า master page อ่า ทีนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องเริ่มกันที่ตัว login page ก่อน อ่า login page login page ก็จะเขียน อันนี้เป็นส่วน เอช ที เอ็ม แอล ก็จะมีแทรก ASP.NET script ขึ้นมานิดนึง ก็คือตรงส่วนนี้ ส่วนนี้มีหน้าที่ทำอะไร ส่วนนี้มีหน้าที่ในการ include style sheet บางตัวลงไป ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่า style sheet เนี่ย มันจะถูกเก็บไว้ที่เครื่อง client ใช่ป่ะ พอมันเก็บไว้ที่เครื่อง client แล้วอะเวลาเราอัปเดต style sheet อะมันจะไม่ยอมอัปเดตใหม่ วิธีทางแก้ของเราก็คือเราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอันหนึ่งเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไป สมมุติว่าเราอยากจะให้ client เขาโหลด style sheet ใหม่ ซึ่งการโหลดเนี่ยมันจะทำอัตโนมัติโดยเบราว์เซอร์ คือถ้ามันมีอยู่แล้วมันจะไม่โหลด มันทำให้บางทีเราอัปเดต style sheet แล้วเครื่อง client ไม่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 เปลี่ยนแปลง ยังใช้ style sheet เก่าอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็นเวอร์ชันไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามี style sheet มีการแก้ไข style sheet ใหม่ เราก็จะแก้ชื่อโฟลเดอร์ตัวนี้หนึ่งที่นะ แล้วก็ไปแก้ที่ web config web config ก็คือในส่วนนี้ อ่ะเราก็แก้ไปเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่อะไรก็ว่าไป ใช่ป่ะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยคืออะไร static driven static driven เป็น class static class static ก็คือเป็นคลาสที่เราเขียนขึ้นมาเอง ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในส่วนของ app code static driven คำว่า static ก็คือมันจะไม่ต้อง new class คือเวลาเราจะใช้ class เราจะต้อง new อย่างเช่น อ่า ถ้าเป็น วี บี ก็ dim abc as new แล้วก็ชื่อ class ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันเป็น static driven มันเป็น static ก็คือ static ก็เรียกใช้ได้เลย ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ static dot ด้วย style sheet version style sheet version ก็จะเป็น อ่า เป็นเขาเรียกว่า member ของ class ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะไปดึง system configuration manage manager app อันนี้อันนี้คือ setting ที่อยู่ใน web config นั่นเอง แต่ที่แทนที่เราจะเขียนอันนี้ยาวๆอ่ะเราก็ dot เราก็เลือกเอาเลย ทีนี้ในอนาคตถ้าเกิดว่าเรามี config ตัวใหม่ๆ อย่างเช่น อ่า สมมุติเรามีตัวใหม่เราก็ add key เข้าไปเป็นอะไรดีล่ะ อ่า เป็นแอปเป็น root root folder อย่างเงี้ย อ่ะ root folder อย่างเงี้ย ก็ value เท่ากับ C colon backslash อะไรเงี้ย web root อะไรเงี้ยเขาว่าไปใช่ไหมเวลาเราจะเรียกตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ get setting แล้วก็ตามด้วยชื่อ key ได้เลย แล้วใช้ static driven dot get setting แล้วก็ชื่อ key เลย คือพูดง่ายๆคือตัวนี้จะเป็นหน้าที่ในการดึงค่า setting ที่ใน web config ขึ้นมานั่นแหละ อันนี้เป็น get connection string connection string นี่จะอยู่ในตัวนี้ อ่า นี่ทีนี้เวลาเราใช้ตัวนี้เราก็จะได้ประโยคนี้ไปเลยทำให้เวลาเราแก้ connection string เราก็แค่แก้ใน web.config อย่างเดียว ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติ ก็จะทำให้สะดวกสบายมากขึ้น login page อ่า ก็ไม่มีอะไรก็มี username password ธรรมดาใช่ป่ะ นี้เรามาดู default มั่ง default dot aspx จะเห็นได้ว่าเรามี content placeholder สามอัน ซึ่งสามอันนี้มาจากไหน มาจาก authorize page master เวลาดูก็คือตัวนี้ master page file ใช่ป่ะนั้นก็ไปดูที่ตัวนี้ อันนี้เราจะมี content placeholder อยู่ สาม จุด ทำไมถึงต้องเป็น สาม จุด เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วน head เผื่อบางหน้ามีการเรียกใช้ style sheet หรือว่า JavaScript อะไรเพิ่มเติมก็สามารถใส่เข้าไป แล้วส่วนที่เป็น body content placeholder คืออันกลาง อันกลางเนี้ยก็คือเป็นส่วนที่แต่ละหน้าไม่เหมือนกัน มีอะไรบ้างก็จะอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็อันที่สามนี่เอาไว้เป็นปิดท้าย ซึ่งเอาไว้กันเหนียว อ่าบางทีเราจะเห็นแค่สองอัน แต่อันนี้เพิ่มมาสามอัน แล้วใน master page ก็มี control ตัวหนึ่งเอาไว้ใส่สคริปต์เป็น JavaScript แต่เนี้ยมันเป็น literal เป็น control ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะคล้ายๆกับ text box แต่ว่ามันจะไม่มีกรอบ text มันจะเหมือนกับว่าเป็นโค้ด เอาโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ไปใส่ก็ได้ เอา JavaScript ไปใส่ก็ได้ เอา jQuery ไปใส่ก็ได้ เอาอะไรไปใส่ก็ได้ เป็นให้มันต่อตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวเวลามัน render ที่ client มันก็จะพ่น เอช ที เอ็ม แอล code ตัวนี้ออกไป มันก็จะทำให้เราสามารถเขียนอะไรลงไปก็ได้ในตัว literal ตัวนี้ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของโค้ดในหน้า default หน้า default จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ต้องสังเกตนิดนึงก็คือตัวนี้ ตัวนี้เราจะไม่ inheritance มาจาก web U I page แล้ว แต่เนี้ยจะถูกสร้างขึ้นมา authorize page ทำไมถึงต้องสร้างขึ้นมา เพราะว่ามันจะทำให้โค้ดเรามีความเป็นศูนย์กลางมากขึ้น ยังไง คือสมมุติว่าเวลาเราเช็ค session เงี้ย เราก็อาจจะ เช็คหรือเรียกใช้ session เงี้ยเราก็จะใช้เราก็สามารถเขียนโค้ดบางตัวใส่เข้าไปในนี้แล้ว ทุกเพจสามารถที่จะเรียกใช้ได้เลย มันก็ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นเดี๋ยววิดีโอถัดไปเดี๋ยวทำให้ดู ส่วนอันนี้เป็นฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งที่คือ set alert message set alert message ตัวนี้ <coughs> ก็คือถ้าเกิดเราเรียกใช้เนี่ย อันนี้มันอยู่ใน authorize page ใช่ป่ะ มันทำให้ default dot aspx เนี่ยสามารถที่จะเรียกใช้ได้ด้วยเห็นไหม set alert message มาจากตัวนี้ set alert message เนี่ยจะทำให้ให้ไอ้ literal ตัวเนี้ยที่มันมาจาก master page เนี่ย generate JavaScript ตัวหนึ่ง ซึ่งให้มันเด้งข้อความออกมา อย่างเช่นถ้าเกิด default เป็น hello world เอ้ย set alert message เป็น hello world เงี้ย เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยในหน้า default เราไม่มีเลยเห็นไหม เรามีอันนี้ในหน้า master เพราะฉะนั้นเวลาเราทำให้สมมุติว่าเราเช็ค สมมุติเช็ค input username ขาดอะไรก็อยากจะให้มันขึ้น ขึ้นเตือนขึ้นมา หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะให้ขึ้นขึ้นเตือนขึ้นมา เราก็ใช้ this dot set alert message ซึ่งมันมาจากคลาสแม่ก็คือ authorize page เนี่ย คลาสแม่ก็จะทำการไปสร้างสคริปต์ให้ ซึ่งเราเขียนรอไว้แล้ว มันก็ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่างนี้อ่ะ set start page ก่อน ลองดู เห็นไหมง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นโครงส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นเกี่ยวกับส่วนของ Connect Database